การประเมินการเล่นสำหรับเด็กแรกเกิดถึง 3 ขวบ โดยทั่วไปแล้วการจัดประสบการณ์การเล่นสำหรับเด็กเล็กนั้น มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความพร้อมและส่งเสริมพัฒนาการตามวัย ซึ่งครูและผู้ดูแลเด็กสามารถนำของเล่นและการเล่น เป็นตัวกลางในการกระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการได้อย่างดี หากแต่หลาย ๆ ครั้ง เราพบว่าถ้าเราใช้การประเมินเป็นเครื่องมือในขณะเล่นด้วย เราจะสามารถช่วยทำให้การเรียนรู้จากกิจกรรมการเล่นนั้นๆ กิจกรรมการเล่นที่มีการวางแผนมาแล้วนั้น เราจะสามารถนำมาพัฒนาต่อให้สามารถส่งเสริมพัฒนาการได้ดีมากขึ้น การนำผลการประเมินมาพัฒนา หรือวางแผนการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องไป จะทำให้เกิดผลตามจุดมุ่งหมายสุดท้ายที่ตั้งไว้ได้ดีมากขึ้น ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราควรกระทำไปพร้อมกันอย่างมาก รูปแบบที่ใช้ในการประเมินเด็กจากการเล่นที่สำคัญที่สุด เพื่อนำไปสู่การจัดการการเล่นที่ดีที่สุดในชั้นเรียนเด็กเล็ก ช่วงอายุแรกเกิดถึง 3 ขวบ ควรเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นของการเล่นจนถึงสิ้นสุดจริงๆของการเล่น ผ่านตั้งแต่ช่วงเวลาของขั้นแนะนำอุปกรณ์หรือของเล่นหรือการเล่นไปสู่ขั้นดำเนินการ จุดท้ายสุดในขั้นสุดท้ายที่เด็กๆจบการเล่นและเก็บของเล่น ทั้ง 3 ช่วงนี้ ถ้าคุณครูสังเกตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยการค่อยๆเข้าไปมีส่วนร่วมหากเขาต้องการ สิ่งเหล่านี้ที่กำลังแนะนำค่ะ เป็นเรื่องของการประเมินตามสภาพจริง ด้วยการสังเกตและการพูดคุยสนทนาในขณะเวลาเล่น ซึ่งในการสังเกตในรูปแบบนี้ ตัวบ่งชี้ที่คุณครูควรจะสังเกต ควรจะประกอบไปด้วย ตั้งแต่สังเกตว่าเด็กๆเลือกวัสดุอุปกรณ์อย่างไร เครื่องมือของเล่น หรือการเล่นที่เด็กเลือกที่จะเข้ามาเล่น คือของเล่นแบบไหน การเล่นแบบไหน 2 คือเรื่องของการทำความเข้าใจคำสั่งหรือข้อแนะนำของเด็กๆ หรือแม้แต่รูปแบบของการเล่นที่มีรูปแบบเฉพาะเจาะจง เด็กสามารถทำความเข้าใจได้เพียงใดอย่างไร 3 สิ่งที่คุณครูต้องการสังเกตควรจะเป็นเรื่องของการใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายในการเคลื่อนไหวหรือในการเคลื่อนที่ในการเล่น รวมทั้งเรื่องของความแข็งแรงในการใช้อวัยวะต่างๆของร่างกาย ความคล่องแคล่วในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างนี้เป็นต้น ก็คือนิ้วมือเล็กๆที่หยิบจับของเล่นแต่ละชิ้นของเด็ก เด็กๆสามารถทำได้คล่อง หรือแม้แต่ทำได้ไหมอย่างไร หลังจากนั้นขยับมาดูที่ท่าทีที่เด็กๆมีต่อการเล่นหรือของเล่นนะคะ เด็กๆแสดงท่าทางหรืออธิบายวิธีการเล่นของตัวเอง ให้คุณครูสามารถแปลได้ผ่านท่าทางหรือไม่อย่างไร ทำไม คุณครูลองขยับเข้าไปใกล้ๆอีกนิด คุณครูอาจจะได้ยินเขาเด็กๆพูดกับของเล่น เด็กๆเขาอาจจะอธิบายกับของเล่น หรือพูดเหมือนคำรำพึงรำพันของผู้ใหญ่กับสิ่งที่ตนเองกำลังทำอยู่ ช่วงเวลาเหล่านั้นหากคุณครูเข้าไปใกล้ๆแล้วอยู่ในจุดที่ไม่รบกวนเด็กๆ คุณครูจะสามารถได้ยินสิ่งที่ขยายข้อมูลจากสิ่งที่ตาคุณครูมองเห็น ที่แค่สังเกตเห็นจากระยะไกลๆได้ เสร็จแล้วหลังจากนั้น ลองมาจับเรื่องของเวลาดูค่ะ ช่วงเวลาของความสนใจ อาจจะไม่ใช่เวลาของความสนใจการเล่นทั้งหมดในภาพรวมเท่านั้น แต่อาจจะหมายถึงช่วงเวลาของการสนใจ การประกอบอะไรแต่ละอย่างหรือของเล่นแต่ละชิ้น เช่นถ้าเด็กๆเข้าไปที่มุมบล็อก เด็กๆอาจจะใช้เวลาในการต่อบ้านนานเป็นพิเศษเลย ในขณะที่พอต้องทำรั้ว เด็กๆทำอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้คุณครูก็สามารถมองเห็นว่าในบางสิ่งบางอย่าง เด็กใช้เวลาไตร่ตรองมากกว่า พิถีพิถันมากกว่า อยู่กับกระบวนการคิดมากขึ้นในขณะที่ทำ ในขณะที่บางอย่างไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาของการคิดมาก แต่สามารถลงมือปฏิบัติได้เลย นั่นคือคำว่าช่วงเวลาของความสนใจ ที่คุณครูก็ต้องสังเกตด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการสังเกตเรื่องของพฤติกรรมทางสังคม คุณครูเห็นเด็กๆนั่งเล่นอยู่กับเพื่อน นั่งอยู่ข้างๆกัน เด็กๆพูดคุยกันหรือไม่ พูดคุยกันอย่างไร เด็กๆได้ช่วยเหลือกัน หรือว่าแบ่งปันสิ่งของให้กันและกันหรือไม่อย่างไร สิ่งเหล่านี้เป็นพฤติกรรมทางสังคมที่คุณครูต้องสังเกต เพื่อจะนำไปปรับปรุงการเล่นหรือเลือกวิธีการเล่นเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเรามานั่งดูว่าเด็กๆได้ทำตามแบบแผนการเล่นที่คุณครูอธิบายไหม ช่วงเวลานี้อาจจะเห็น2อย่างซ้อนกันอยู่ ขณะที่คุณครูดูว่าเด็กๆทำตามกติกาไหม เด็กๆจะเห็นคนที่ไม่ได้ทำตามกติกา หรือรูปแบบการเล่นที่คุณครูให้คำแนะนำไว้ แต่นั่นหมายถึงเด็กๆกำลังมีกระบวนการหรือรูปแบบการเล่นที่ริเริ่มด้วยตนเอง สิ่งเหล่านี้ที่เป็นความแปลกใหม่ คุณครูจะสามารถมองเห็นรูปแบบของการคิดสร้างสรรค์ วิธีการจินตนาการกับของเล่นแต่ละชิ้น หรือการเล่นแต่ละแบบ หากการคิดหรือแบบแผนการเล่นที่เด็กๆคิดขึ้นใหม่เหล่านั้น ยังมีความปลอดภัยอยู่ คุณครูก็คงอนุญาตให้เด็กเล่นต่อไปได้ ถูกต้องไหมคะ คงไม่ต้องเข้าไปแทรกแซงอะไร หากแต่ถ้าการเล่นนั้นไม่ปลอดภัย หรือรบกวนผู้อื่น อันนี้คุณครูอาจจะต้องเข้าไปเตือนหรือแทรกแซงการเล่นบ้างนะคะ นี่คือกระบวนการเล่นที่คุณครูต้องสังเกต คุณครูจะเห็นทั้งเรื่องของว่าในขณะเล่นเด็กๆดูแลร่างกายของตัวเองยังไง ดูแลความปลอดภัยของเพื่อนๆที่นั่งข้างๆบ้างไหมอย่างไร หลังจากนั้นพอสุดท้ายสิ่งที่คุณครูต้องสังเกตคือเมื่อเวลาคุณครูให้สัญญาณว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว เด็กๆจบการเล่นของเด็กๆเองอย่างไร และเก็บวัสดุอุปกรณ์เข้าที่ ได้หรือเปล่า ได้หรือไม่อย่างไร นี่คือทั้งหมดที่เป็นเรื่องของตัวบ่งชี้ที่คุณครูต้องสังเกตเพื่อทำการประเมินตามสภาพจริงขณะที่เล่น ผลการประเมินนั้นคุณครูรีบอย่างต้องค่อนข้างรีบนิดนึงค่ะ เพราะหลังจากนั้นคุณครูอาจจะต้องรีบนำมาบันทึกกันลืม เมื่อมีเวลาว่างมาบันทึกและขยายข้อความ ตัวนั้นให้สมบูรณ์มากขึ้น เป็นข้อความที่คุณครูสามารถเข้าใจได้ง่ายๆ เพราะนั่นคือวิธีการที่คุณครูจะสื่อสาร ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กให้ผู้ปกครองเด็กได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น พร้อมไปกับพัฒนาการของเด็กๆ ที่เกิดจากการเล่นด้วยเช่นกันนะคะ การประเมินการเล่นสำหรับเด็กแรกเกิดถึง 3 ขวบ การวัดและประเมินผล ว่าการจัดการการเล่นที่คุณครูจัดเตรียมให้เด็กนั้น มีความพร้อมแค่ไหนอย่างไร มีความสามารถที่จะพัฒนาเด็กได้จริงหรือไม่ เราสามารถวัดได้ทั้งในแง่ของความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์ เวลาที่ใช้ในการเล่นของเด็ก รูปแบบการเล่นที่เหมาะสมกับวัย ซึ่งหมายถึงมีคุณสมบัติ มีคุณภาพเหมาะสมหรือไม่อย่างไร การจัดประสบการณ์การเล่นสำหรับเด็กแรกเกิดถึง 3 ขวบ มักจะเกิดขึ้นในลักษณะการจัดประสบการณ์ตามบริบทแวดล้อม ดังนั้นการวัดและประเมินจึงต้องสอดคล้องกัน ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตลอดในขณะจัดกิจกรรมคือคุณครู ดังนั้นคุณครูจึงเป็นผู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในเชิงของการวัดและประเมินด้วย วิธีการวัดและประเมินที่เหมาะสมในการเล่นของเด็กปฐมวัยในช่วงวัยนี้ คือการประเมินสมรรถนะและทักษะความสามารถ เด็กในช่วงอายุแรกเกิดถึง 6 ขวบ คุณครูควรจะต้องมีหรือต้องใช้เครื่องมือวัดการเล่น หรือวัดพัฒนาการขณะเล่นที่หลากหลาย มีรูปแบบที่ไม่ซับซ้อน คุณครูสามารถทำได้ง่ายๆ หรือบางครั้งในขณะที่คุณครูต้องมีส่วนร่วมกับเด็กไปบ้าง หรือต้องคอยแก้ปัญหาในการเล่น คุณครูก็ยังสามารถที่จะวัดได้ นั่นคือคำว่าใช้งานง่ายและสะดวกนะคะ และสุดท้ายก็คงอยู่ที่รูปแบบของการรายงานผล หรือบันทึกผลที่ได้จากการวัดนั้น เพราะผลที่เราได้จากการวัด คุณครูเองต้องแสดงให้ผู้เกี่ยวข้องดู ซึ่งอาจจะหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ ที่อยากทราบพัฒนาการของลูก ผู้บริหารที่ต้องการทราบพัฒนาการทางการเล่นของเด็กปฐมวัยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคุณครูต้องสามารถเขียนรายงานผลให้เข้าใจง่าย ผู้ที่เกี่ยวข้องอ่านและเข้าใจได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้ในขณะที่ทำการวัด สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นคุณครูจะทำให้คุณครูได้รู้จักเด็กมากขึ้น รู้ว่าเด็กแต่ละคนมีความสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษ มีจุดเด่นอะไร มีความสามารถด้านไหน ที่ควรพัฒนาต่อยอด หรือแม้แต่เด็กๆมีจุดอ่อนอะไร ที่คุณครูต้องเข้าไปแก้ไขเพิ่มเติม ก่อนจะนำไปสู่การส่งเสริมพัฒนาการในขั้นตอนต่อไป ผลการประเมินระหว่างกระบวนการเหล่านี้ในช่วงเวลาของการสังเกต เป็นสิ่งที่ทำให้คุณครูสามารถนำมาออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับเด็กมากขึ้นได้ใช่ไหมคะ นอกจากคุณครูแล้วจะเห็นว่าในการเล่น ผู้ปกครองอาจจะอยู่ในช่วงเวลานั้นของเด็กด้วย ดังนั้นการที่ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินด้วย จะทำให้การประเมิน ของคุณครู ครอบคลุมได้มากกว่า ดังนั้นแผนการประเมินที่ดี จึงเป็นแผนการประเมินที่ผู้ปกครองเองก็สามารถนำไปประเมินที่บ้านได้เช่นเดียวกัน แล้วนอกจากคุณครูและผู้ปกครองแล้ว เด็กๆก็ยังสามารถประเมินตนเองได้ว่าตัวเองเล่นอะไร เป็นอย่างไร ทำอะไรได้ดีแค่ไหน สนุกกับการเล่น สิ่งไหน แบบไหน รูปแบบใด สิ่งเหล่านี้ ในการประเมินในภาพของเด็กเองและประเมินตนเอง คุณครูอาจจะไม่ต้องซีเรียสหรือว่าเคร่งเครียดมากว่าเด็กต้องทำการประเมินตัวเองทุกๆวันหรือตลอดเวลา เมื่อใดที่เด็กๆพร้อม คุณครูป้อนคำถามง่ายๆ ว่าหนูรู้สึกอย่างไรในการเล่นครั้งนี้ เด็กๆก็สามารถพูดแล้วก็เล่าเกี่ยวกับการเล่นของเขาได้มาก โดยที่คุณครูไม่ต้องเข้าไปกระตุ้นหรือว่าถามบ่อยๆด้วยซ้ำไป ซึ่งบทบาทของคุณครูเหล่านี้หากเราแยกมาเป็นข้อๆ เรามาลองไล่กันเป็นข้อๆว่าในการประเมินเพื่อสนับสนุนการเล่นเนี่ย คุณครูของเราสามารถที่จะ ทำอะไรได้บ้าง ประเมินในช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ เราจะเห็นว่าในช่วงเวลาของการสนับสนุนการเล่น เรามีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณครูสามารถให้เด็กมาช่วยได้ถูกต้องไหมคะ และวัสดุอุปกรณ์เหล่านั้นควรจะต้องได้รับการประเมินด้วย ของเล่นเหล่านั้นควรจะต้องได้รับการประเมินด้วย ในการประเมินขั้นตอนนี้คุณครูจะเห็นว่าตนเองหรือเด็กๆอาจจะต้องตรวจตราความเรียบร้อยของวัสดุอุปกรณ์ ก่อนที่จะนำไปสู่พื้นที่ในการเล่นนะคะ ระยะนี้นอกจากตรวจสอบแล้ว คุณครูควรจะต้องดูเรื่องของพื้นที่ในการเล่น เพื่อที่จะตอบกลับมาว่าจริงๆแล้วของเล่นหรือวัสดุอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมนั้น พร้อมในการเล่นจริงๆหรือไม่ ซึ่งความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์ รวมทั้งสภาพวัสดุอุปกรณ์จำนวนของวัสดุอุปกรณ์ และพื้นที่ที่ใช้งานวัสดุอุปกรณ์เหล่านั้น ว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ของเล่นบางชิ้นใหญ่เกินกว่าที่จะเล่นในบางมุม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นลักษณะทางกายภาพ ซึ่งคุณครูต้องประเมิน ในขณะที่พอก้าวเข้าสู่การเล่น ช่วงเวลานี้คุณครูต้องประเมินว่าเด็กๆยังเล่นตามรูปแบบทางสติที่ระดับสติปัญญาบังคับหรือไม่อย่างไร หรือว่าอย่างที่เราทราบกันว่า เรามีตัว Theory of Play ใช่ไหมคะ ว่าแต่ละลำดับขั้นพัฒนาการเด็กเล่นแบบไหนอย่างไร ช่วงนี้เด็กของเรายังเล่นแบบแยกชิ้นส่วนของเล่นอยู่หรือเปล่า หรือเล่นในการสร้างแล้ว หรือว่าจริงๆเขาเป็นผู้สังเกตอยู่ เห็นหรือมองดูคนอื่นเล่น แล้วค่อยๆขยับไปเข้าสู่การเล่นคนเดียว ตามแบบที่เห็นคนอื่นเล่น หรือเป็นอย่างไร และช่วงนี้คุณครูประเมินพัฒนาการผ่านรูปแบบการเล่นได้ โดยอิงกับทฤษฎีพัฒนาการทางการเล่นของ Piaget หรือของ Parten ได้เลยนะคะ ด้านหนึ่งจะเห็นสติปัญญาอย่างชัดเจน ในขณะอีกด้านหนึ่งจะเห็นลักษณะการเล่นเชิงสังคม เมื่อการเล่นดำเนินไป คุณครูควรใช้เวลาในการสังเกตการเล่นตรงนี้อย่างเต็มที่ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณครูรู้สึกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ รูปแบบของการช่วยเหลือ หรือการเลือกที่จะเข้าไปช่วยเหลือรูปแบบใด นั่นก็เป็นช่วงเวลาของการประเมินอย่างใกล้ชิดของคุณครูอีกครั้ง คุณครูจะเห็นปัญหาที่เด็กแก้ได้ ปัญหาที่เด็กแก้ไม่ได้ รูปแบบและวิธีการเล่นของเด็ก จากการที่เขาต้องการให้คุณครูไปช่วยในช่วงเวลานี้แหละค่ะ ดังนั้นในขณะที่เล่น เราจึงสามารถประเมินได้ทั้งแบบมีส่วนร่วมและไม่มีส่วนร่วม พอช่วงเวลาสุดท้ายของการเล่น ช่วงเวลาของการประเมินในรูปแบบของการสัมภาษณ์หรือพูดคุยจะเข้ามาอีกครั้ง คุณครูควรจะเลือกใช้เวลานี้ ในการถามเด็ก โดยเฉพาะสำหรับเด็กที่พร้อมสำหรับการสนทนาแล้ว เด็กๆอาจจะเล่าวิธีการเล่น หรือสิ่งที่เขาจะเล่นต่อไป หากมีเวลาต่อ หรือแม้แต่รูปแบบการเก็บของเล่น การคืนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ในที่ที่นำมา สิ่งเหล่านี้สามารถประเมินความพร้อมของเด็กๆได้เช่นเดียวกัน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่พูดมาเมื่อสักครู่ ท่านจะสามารถเห็นได้จากจอนะคะ